อะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ FC นะครับ ที่กรีดยางนะครับ กรีดรากนะครับ กรีดยังไงให้น้ำยางออกดีนะครับ ให้หน้ายางมันสวยนะครับ ให้มันเรียบ นะครับ แบบนี้ไม่ต้องกระตุกมีดนะครับ แค่ลากมีดมานะครับ แต่ว่าตอนลากมานะครับ พอเปลือกซ้อนกันก็ประมาณ 2 มิลนะครับ ไม่ได้หนาไปมากกว่านี้นะครับ การที่เรากรีดรากนะครับ ตอนที่เราถอยมีดกลับ จะถอยกรีดตรงที่มันไม่เสมอนะครับ นี่นะครับ นี้ไม่ต้องกระตุกนะครับ แต่มันจะหลีกรอยบาดนะครับ หลีกรอยบาดเก่านะครับ รอยกรีดเข้าแกนมันจะหลีกยากนะครับ เราดึงมานะครับ ลากมามันจะ ถ้าเราลากยาวๆนะครับ ยาวกว่านี้มันจะหลีกปุ่ม หลีกรอยบาด รอยเข้าแกนไม่ได้นะครับ หลีกไม่ทัน การกรีดรากนะครับ ที่จะกรีดให้ออกอย่างนี้นะครับ มันมีเทคนิคในการกรีดนะครับ เทคนิคในการกรีดอยู่ ก็คือเราต้องลากให้เร็วนะครับ ตอนที่ลากซอยมานะครับ มันจะไม่เหมือนกับกระตุกนะครับ กระตุกข้อมือนะครับ นี้กรีดรากนะครับ นะครับ ลากมานะครับ ดูมือด้วยนะครับ ไม่ได้ นี่ไม่ได้กระตุกนะครับ ลากมานะครับ หน้ายางจะเสมอได้ตอนที่เราลากมาแล้วถอยมีดกลับนะครับ แล้วก็ลากมา น้ำยางมันก็จะออกดีนะครับ แต่ว่าเราต้องลากให้เร็ว เพื่อไม่ให้น้ำยางที่ติดมีดนะครับ ไปทับปิดท่อน้ำยางนะครับ น้ำยางก็จะไหลดีนะครับ ถ้าน้ำยางไม่ไปปิดท่อน้ำยาง น้ำยางก็จะไหลดี เห็นไหมครับ หน้ามันก็จะเสมอนะครับ สำหรับมีดแม็คโครมันต้อง ใบมีดมันจะยาวนะครับ มันจะซอยกระตุกยากนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่ ก็ควรที่จะ กรีดลากนะครับ กรีดลากอย่างนี้นะครับ เอาขี้ยางออก ลอกขี้ยางออกนิดนึงนะครับ ลากมาอย่างนี้นะครับ หน้ามันก็จะเสมอ เรียบแล้วก็น้ำยาง ก็จะออกดี นะครับ น้ำยางที่ติด หลังมีดนะครับ ก็ สันมีดก็จะไม่ ด้านนอกนะครับของมีดมันก็จะไม่ เลอะหน้ายางนะครับ แต่ถ้าน้ำยางไหลเร็วก็ควรที่จะ ลากให้เร็วนะครับ เรียกว่าลากซอยนะครับ สำหรับมีดแม็คโครนะครับ เพราะใบมีดมันยาวมันจะกระตุกไม่ได้นะครับ ยัง ไม่ค่อยได้กรีดนะครับเพราะว่าฝนตกหลายวันนะครับ วันนี้มากรีดวันแรกก็ ถือว่าน้ำยางไหลดีอยู่นะครับ นะครับกรีดลากอย่างนี้เลยนะครับ คือลากซอยนะครับลากซอยกรีดลากซอย ขี้มันก็จะม้วนนะครับมันจะแตกต่างกับการกระตุกไหนเดี๋ยวผมจะกระตุกมีดให้ดู สำหรับFC ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ การกระตุกมีดนะครับก็คือ นะครับดูมือไปด้วยนะครับนี่คือการกระตุกนะครับ มันจะกระตุกสั้นๆอย่างนี้นะครับ หน้ายางมันก็จะเสมอเรียบนะครับ การออกของน้ำยางนะครับ ก็จะออกใกล้เคียงกันนะครับ แต่การกระตุกมีด น้ำยางจะออกดีกว่านะครับ เพราะมันเหมือนกับการกระชากนะครับ แต่ว่ามีดแม็คโครมันจะใบมีดมันจะยาว มันจะกรีด กระตุก ยากนะครับ อย่างเช่นรอยที่เป็นปุ่มนะครับ แผลบาดการกระตุกมันจะ หลีกง่ายนะครับ จะหลีกง่าย ก็จะหลีกได้ทัน กับการกระตุกนะครับ ขี้เส้นนะครับขี้เปลือกนะครับ ที่เรากรีด มันจะสั้นกว่านะครับ มันจะสั้นกว่ากรีดรากนะครับ เดี๋ยว จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างการกรีดรากนะครับ ตัวนี้จะกรีดรากนะครับ จะกรีดรากให้ดู ต้องทำความสะอาดหน้ายางนิดนึงนะครับ ตรงที่เราจะกรีด เพื่อให้ดูได้ชัดนะครับ นี่นะครับ กรีดรากนะครับ เห็นไหมครับ มันจะบาดเลยนะครับ ถ้า ตอนมันจะบาดตอนที่เราลากนะครับ เรา ชะลอไม่ทันนะครับชะลอไม่ทัน มันจะบาดง่าย แต่ถ้า นะครับ อันนี้ขี้รากนะครับ ที่ขี้ยางที่ ขี้เปลือกที่กรีดราก อันนี้กรีดกระตุกนะครับ ต้นเมื่อกี้นะครับ ความยาวของเปลือกยางมันจะแตกต่างกันนะครับ การกรีดเร็วมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่มี อันไหนเร็วช้ากว่ากันอยู่ที่ความถนัด ความถนัดของแต่ละคนนะครับ แต่การกระตุก มีด เวลาเรากรีดมันจะออกกว่าการกรีดรากแน่นอน ก็ผมลองมานะครับ ทั้งสองวิธีนี้ครับ หน้ายางมันจะสวยกว่านะครับ การ กระตุก นี่คือการกระตุก แล้วโอกาสที่จะกรีดบาด มันก็ แทบจะไม่มีนะครับ เว้นแต่มันสุดวิสัยจริงๆนะครับ ตรงที่ปุ่ม แต่ส่วนมากเราจะชะลอได้ทันนะครับถึงจะ เข้าแกนบ้างก็จะน้อยนะครับ น้อย ไม่เยอะ นะครับ อันนี้รากนะครับ ราก ดูน้ำยางที่ไหลออกมามันจะน้อยกว่านะครับ แล้วก็จะช้ากว่า น้ำยางที่ไหลออกมาจากท่อน้ำยางนะครับ มันจะมีน้ำยางที่ไหลออกมาขนาดเล็กนะครับ เมื่อเทียบกับการกรีดกระตุกนะครับ ดูนะครับ น้ำยางมันจะออกมา เห็นไหมครับ มันจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับ แล้วก็จะไหลออกมาเร็วกว่า ยางต้นเมื่อกี้กับต้นนี้นะครับ ต้นเมื่อกี้จะออกกว่าต้นนี้นะครับ ดูนะครับ อัตราการไหลของน้ำยาง การกระตุกมีด น้ำยางมันจะไหลเร็วกว่านะครับ จะออกมาน้ำยางเวลาไหลออกมาจากท่อน้ำยาง ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ครับ ข้อแตกต่างจะเห็นได้ชัดนะครับ ลองทำดูนะครับ สีที่กำลังฝึกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไว้กับต้นนี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ